เอาครับพี่น้องผม สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับ <laughs> หนุ่มมอด <laughs> มื้อนี้เหย้าเด้พี่น้อง มื้อนี้เหย้ามีแต่พูดคล้ายๆ เบิ่งพี่น้อง มันบ่มันเบิ่งเอา มันบ่มันเบิ่งเอา คุณน่ะมันเอาทุกเม็ดเลยนะครับเด้อ เก็บไว้อย่าถิ่มเป็นเด็ดขาดพี่น้องผม เอาเลยครับ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดหนุ่มมอด ว่าแต่มันสุก ว่าแต่มันสุกเนาะครับเนาะ เฮาสิคั่วหนูสู่กินแซ่บๆ พี่น้องผมมื้อนี้ เบิ่ง ครับ สิคั่วสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ ตัวบักเอฟ เขาเรียกว่าตัวบักเอฟ ครับ ขาดบ่ได้หาง จุบุจุบุพี่น้องผม นี่ ตัดขาตัดนิ้วออกดีๆ พี่น้อง เอาสิไปดำหญ้าแนวใด ปลูกหญ้าเหรอ อ๋อ เพิ่นสิปลูกหญ้าพี่น้อง
ดำหญ้า
ได้เบิดแล้วลุงเฮ็ดสะอาดเบิดแล้ว จุบุจุบุ หนูแม่ เดี๋ยวเฮาสิคั่วสู่กินแซ่บๆ โดยหนุ่มมอดเหมือนเดิมคือเก่า เครื่องเฮาตำแล้วเรียบร้อย แม่นบ่หนุ่มมอด
ครับผม
ครับผม อ่ะ ให้หนุ่มมอดคั่วซะก่อนพี่น้อง สวัสดีนี่บอกว่าผมใส่น้ำมันบ่ได้เลยว่าซั่น คั่วหนูของบ่าวมี ห้ามใส่น้ำมันนะครับเด้อ เพิ่นสิว่าบ่แนะนำกัน คันคุณใส่น้ำมันปุ๊บ สิกลายเป็นน้ำซั่วข้าวปุ้นที่ว่ามันมันลอยเลยพี่น้อง คั่วหนูบ่าวมี เพราะว่าหนูบ่าวมีทุกตัวรับประกันได้มันสะใจแน่นอนพี่น้องผม มันสะใจแน่นอน เครื่องแกงเฮาเหมือนเดิมคือเก่า ว่าสิเอาไอ้พริกลาบบุญชูมาใส่ก็บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย แอ่แอ่ เห็นแม่ละแอ่แอ่เด้อ เห็นแม่ละแอ่แอ่เด้อไอริน เดี๋ยวต่อไปได้สมาชิกใส่เบ็ดแล้วพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการสิดกบด้วยเบ็ด นั่นเพิ่นมีเบ็ดฝรั่งอยู่แล้วของเพิ่น ของบ่าวมีเดี๋ยวก็มาฮอด ถ่าซะก่อน เราก็เบ็ดปลา ขอให้เป็นเหยื่อกบน้อยพี่น้องผม การันตี นั่งขาขึ้นห้างถ่าเล่นเกมถ่าไปยามเอาโลดพี่น้องผม ส่ำปลาเนาะครับเนาะ บ่คือใส่เบ็ดห้วยเด้ ใส่เบ็ดไฮ่นา แถวนั้นใส่ได้เบิดนี่เบิ่งแล้ว
ปลามันขึ้นหันเบิดนะ
แม่น โอ้ พื้นปลา
เขาใส่อยู่แถว
ธรรมชาติของไอ้คันน้ำตื้นนี่ ปลามันตัวน้อยเด้ หนุ่มมอด บ่าวมีลองเบิ่งแล้ว คันน้ำเลิกปลากินโดยมากตัวใหญ่ บ่ว่าสิเป็นปลาดุก ปลาเข็ง หรือปลาข่อ มันสิตัวใหญ่ เอา พักจักครู่พี่น้องผม เครื่องเฮาเรียบร้อยแล้ว มันบ่ได้มีปัญหาตัวนี้ คันเฮ็ดตอนใหญ่หลาย มันหนูแข็ง สุกยาก เฮ็ดตอนน้อยเอามา ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ อ่ะ มาลุย มาชม มาเชียร์นำกัน แม่นครับ ปีนี้บอกเป็นจั่งใดพี่น้องผม สับแล้ว สับแล้ว เป็นตากิน ตากินเด้พี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวเราเข้าไปกันกับหนุ่มมอดบาดที่นี่พี่น้อง ถ่ายไปตะครกพี่น้องผม ถ่ายครกแล้วพาเฮียนเข้าไปเลย เสี่ยนัด เสี่ยนัดจูบุ เสี่ยนัดจูบุ คันเห็นอยู่นี่กินก่อนแล้วเด้อครับเด้อ มื้อแลงยังสิไปเอามาให้กับน้องมอดเพิ่น เอาเลยครับผม เอาเลยครับผม เคียงตำยามใดสุดยอดยามนั้นพี่น้องผม พริกไทย กระเทียม หัวหอม พริกแห้งพี่น้องผม รากผักชีเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิลองเอาพริกลาบบุญชูมาให้ใส่อยู่ แต่ว่ากะมันเป็นกลิ่นอันนั้นเด้ เป็นกลิ่นเหนือนั่นไหม กลิ่นพริกแกงเหนือๆ นั่นไหม มัน ผู้ลางคนก็ว่าขิว แต่ว่ามีว่าแซ่บอยู่
แล้วแต่คนมัก
ครับผม แล้วแต่คนมัก
เอาเลยบาดนี้
เอาเลยครับผม จวดพี่น้อง โอ้ย ว่าแม่นหน่อย มันบ่หน่อยเด้ ว่าแม่นสิหน่อยๆ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันก็ออกหวาน
มันหลาย ใส่น้ำนี่ ไอ้นี่อย่างเดียว ใส่น้ำเอา บ่ต้องใส่น้ำมันครับ หนูบ่าวมีการันตีความมัน ความพี ความสะอาด แล้วก็ความขาดทุน ไป <laughs> ก็อยู่นำกันเนาะ น้องมอดเนาะ
ครับผม
บ่าวมีเลี้ยงหนู คนไทบ้านหัวขวัญว่าแต่พี่น้อง สิฆ่าตัวใดก็เลยตน สิฆ่าตัวใดก็เลยตน แต่ว่าคันยามสูนมาบ่สนใจตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อง ค้อนตีเอาหมดเลย ดึกมาสามมื้อวานนี่
บ่าวมีสูนดูๆ นั่นสิกินแต่ขั่วหนู
อบกินโหยจักมื้อ
นี่แนวอบก็มี
ย่างบ่สูงมันมันโพด
นี่เครื่องอบก็มี แบบ
มีอยู่บ่
ไมโครเวฟก็มี แบบอบแบบนั้นก็มี
เออ เอาตัวใหญ่ๆ มาอบ
อบมันดีกว่า เพราะว่าคันย่างมันสิไหม้ก่อน
ครับ แม่น กลิ่นไหม้มาแล้ว กลิ่นไหม้มาแล้วว่าซั่นครับ น้องมอดว่าเห็นบ่พี่น้อง มันบ่มัน คือพริกบ่ติดกระทะเลย เพราะว่ามันเป็นความมันของหนูเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จากฟาร์มบ่าวมีเด้อครับเด้อ จัดให้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่าหนูฟาร์มแซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวเที่ยวนี้แล้วเฮาสิได้ฮู้กัน
น้ำบกพอดีแล้ว
เออ โอ้ย ใส่สูตรน้ำเดียวเลย ใส่สูตรน้ำเดียวเลยแบบน้องมอดพี่น้องบ่เยินบ่เยอะว่าซั่นเอาแล้วแต่เธอหม่องนี้พี่น้อง
น้ำบกก็ จัดเลยเฮาวัน
เออ ถ้าเดียดอย่างเดียวว่าซั่นโอ้จังซี่ก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเอาจริงบ่ครับคือบ่เคยเห็นเฮ็ดแนวนี้
พอดีแล้วบก
ทุกอย่างต้องลองแม่นบ่ครับผมทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเด้พี่น้อง มีครั้งแรกมีครั้งที่สองจัดไปพี่น้องให้มันเดือดบุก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 บาดนี้เฮาก็สิปรุง เอา จากน้ำหลายๆว่างหันพี่น้องเอ้ย บกแล้วพี่น้องผมบกแล้ว เดี๋ยวบ่าวมีคนถานุ่มมอด เป็นจังไดพี่น้อง นุ่มมอดว่าน้ำเดียวเอาเลยว่าซั่น คั่วหนูจริงๆคันบ่อยากให้หนังแข็งเด้อพี่น้องเด้อเฮาควรสิคั่วจักสองน้ำ คั่วจักสองน้ำพี่น้องแล้วมันก็จะได้การเอง บ่พอดีคันปรุงคันมอดเสียวน้ำเดียวก็คือพอดี นี่ คันโดนก้อนนี้ก็บกอีหลีนแล้ว ห่วยอย่ากินแห้งสร้างเถอะ สิ่งที่เฮาขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เฮาขาดบ่ได้ซะเลยพี่น้องผม น้องพรคนโก้ เดี๋ยวบามีใส่ก่อนเลย
มีอีหยัง
คั่วหนู อยากบ่ ใส่เองพี่น้อง
มีรักแสงอ่ะ เอามีรักแสง
เอา
เอา โดมาพอดี
ใส่ให้สามอย่าง
นี่สิเสียบหมดแล้วแต่ต่อ
ใส่ให้สามอย่างพี่น้องผม
มันบกคนอีกยังไงนะ
เออห่วยเอาเลยขนาดคุกคิกขนาดนี้
เอาเลยวะเอาเลยวะ ใส่ผักไว้พอดีแล้วนะ
แม่นครับ ไอ้ซิมแม่ซิมแม่
ใส่ผักก่อนจังสิหอม
บ่เอาเลยครับแล้วแต่น้องมอดคนโก สิว่าไป เอาพี่น้องผม จวดจัดไปพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่เสียบหูไป
แซ่บคันเฮาว่าป่วยก็บ่ดีอีกแล้วบัดเที่ยผู้เพิ่นป่วยเพิ่นอยาก มันก็บ่เกี่ยวกับบ่แซ่บ ก็เอาเป็นว่ามาพี่น้องผม แซ่บแน่นอน คนให้ผักสลดสลด ต้นหอมผักชี ใบกะเพราแดง ตัวเดียวนี่ขนาดเป็นหนูแม่เด้นี่ เดี๋ยวบาดนี้หนุ่มมอดสิ่งที่ต้องการคือบักเอฟแม่นบ่
แม่นๆ
อยากได้บักกิโลเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
จัดให้พี่น้อง จัดให้ บักสองตัว 400 ก็มี บักสามตัว 200 ก็เฮ็ดให้ได้ ใส่หยังใส่เลย
รสชาติเขาก็ว่าแซ่บเลยเนาะ
เอา โอ้โห
ก็บ่ได้ใส่หยังหลาย แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วบ่ครับ บ้ามีบ่ได้ใส่หยังเด้หนุ่มมอดว่าหั่น
แม่นครับ บ่ได้ใส่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
<laughs> ซีมหางหนูพี่น้อง โอเค แซ่บแล้ว อื้อหือ ยำหางเลยพี่น้อง แจ่วแตกกระซัง โอ้ แซ่บแซ่บ สุดยอดพี่น้องผม ไปกินกันพี่น้องบาดนี้ เอาพี่น้องผมมาแต่เหิงนี่พี่น้อง
ตกใจเลย
นำกินมาบ่ครับ
แม่นครับ หอมครับ
หอมคักว่าซั่น น้องโดโดบอกว่านำกินมาเลยพี่น้องผม ล้างอย่างดี ล้างอย่างดีพี่น้อง คั่วหนูหม้อนี่บ่แซ่บมันสิไปแซ่บหม้อใดพี่น้องผม มาครับ มา มา เอาสดสดสด อย่าสาอยู่ใหญ่ บ่าวมีดึกก่อนเด้ ตับหนูไปใส่พี่น้อง หาตับหนูบาดนี่ สั่นไปเบิดพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวนี่บ่าวมีขอกินกับผมซะเถอะครับเนาะ โอ้ คือแซ่บใช่ปะ แซ่บ แซ่บโดโด
จับเรียกพี่น้องครับ สุดยอด
บอกแล้วครับ บอกแล้ว บอกแล้วครับ จัดไป
นั่งใจตรงนี้
ก็ที่มีแค่สามคนอยู่ตัว ไปยังไงล่ะครับ เมื่อคืนเบิดอยู่บ่เมื่อคืนนี่
โอ้ เบิด เบิด เบิดครับ
ขอเบิ่งเนี่ย
อันใหม่ อันใหม่ครับอันนี้
โอ้ อันนี้น้ำหม้อใหม่แม่นบ่ครับนี่
ครับ ครับ
หม้อใหม่พี่น้องผม ยังเหลือ ยังเหลือ
เราอยู่ตั้งแต่เช้าตื่นเกือบ 4 โมง
ครับดีครับ
น้องเขาก็อยู่ตี 3เนี่ยมันก็ตี 3
ดีที่ผมเคยนอน
เมื่อคืนน่ะ
ครับ
ดูให้หยังเก็บเห็ดนี่บ่ <laughs> ไอ้นุ่มบะล่างใบพี่น้องผม แบบนี้นุ่มดีมาก ให้ว่าหนูฟาร์มบ่แซ่บเถียงตายเลย ไอ้รุ่นใหญ่ๆหนูธรรมชาตินี่
ไอ้ลูกกับไฟก่อนนะ
แข็งกว่านี่ดิแม่นโอ้ยเอาคัดมาเด่น เอาขวดกินคัด
แต่มัน
ผู้ใดมักตัวใหญ่ก็ได้
แต่มันเนี่ยใน A5 มามีน้ำแรงอยู่ละลายในปากเลย
พี่น้อง เอาเสียนัดเบิ่งอยู่นี่กะให้เข้าใจเด้อครับเด้อให้มา
อื่นอื่น
โอ้มืออื่นฮอดบ่เย็น
มาหอนอื่นเนี่ยนะ
ฮอดมื้ออื่นมาถึงน้องแอนบ่
ได้ครับ
เสียนัดผู้เดียว เสียนัดจูบูมาผู้เดียว ถึงสิใส่เบ็ด ต้นหัวหอมพี่น้อง น้องมอดคือแสบเถอะคือเผ็ดแสบเถอะวะ ใส่น้ำปลาสองหยดก็แสบแล้ว มันบ่ธรรมดามันกุกเทวดาชัดๆเด้พี่น้องเนี่ย
เห็นอยู่เด้อหอนเด้อ
เขาเอิ้นว่ามันกลมกล่อมพี่น้อง
ลืมจะไปเลยนะว่าให้มันเงินเลยนะ
กินน้ำได้ก็แซ่บ
เอาว่ามันก็บ่คือแบบเดียวของขวดหนู
ไม่แซ่บ
ข้อดีครับ
ไม่ว่ากินน้ำได้ก็บ่แซ่บแซ่บทุกยาม
ผมก็บอกผมมันพอดีครับ
ส่วนว่ามีเอาใบกระท่อมใส่อยู่
ผมบอก
พวก ย่าน อยากได้ซ่านั่นล่ะเย็นนี่ต้มซ่าใส่ใบเตยเนี่ยนะนุ่มหมดร่องพลังใบเฮา ซ่าใบเตยแล้วก็น้ำตาลไหม
เอาแล้วต้มอย่างนี้แม่ต้ม
ว่า ต้มซ่าใส่ใบเตยใส่
เจ้าก็จะเอามาให้ขวดข้าวเรียนย้วน นี่ก็เขาเฮ็ดย้วนมองอันพี่วิจัยอันนี้แม่ใช่ไหมเขาจะต้มมาให้แม่ ข่อยนึกว่ามันสิหวานสิแซ่บข่อยไปใส่ลึกเลยมันก็จางมันไม่ได้กินเลยสิมันก็จาง
หัวกันแนวนั่น เดี๋ยวว่าจางเหรอ นี่ผมจะ
มาว่ามันสิแบบหวานนี่สิ นี่แบบไม่แดงของเนาะ
เอาพี่น้องผม อำลากันไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ขั่วหนูแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกัน EP หน้า ขั่วคือเก่านี่ละ ทั้งสิอบทั้งสิขั่วเนาะน้องมอดเนาะ
ครับผม
น้องมอดน้องโด เดี๋ยวสิอบสู่กิน ขั่วสู่กิน เอาตัวบักกิโลกว่ามาเฮ็ดสู่กินพี่น้องบาดนี้
ย่างเลยครับ สิแล้ว
มื้อแลงได้เลยครับ มื้อแลง จริงๆ คำนวณมาแล้วก็ประมาณจักห้าตัว ผมเลี้ยงที่พ่อสองเฮียน ขามาหา พอดีได้ค่าหัวอาหารพี่น้องผม เอาหนูมาแลกหัวอาหาร เกิดมาเฮาเคยพบเคยพ้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็จะมีแห้งกว่าหรอ